สวัสดีค่ะ ผู้ที่มี vibration ตรงกัน สายจิตวิญญาณเข้ามารับชมพลังงานในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอยังไม่มีหัวข้อคลิป ขอให้ไพ่ช่วยบอกหัวข้อคลิปในวันนี้ก็แล้วกันนะคะ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นพลังงานของใครที่เข้ามา ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์ Higher Self จิตวิญญาณ พระผู้สร้างที่มีกระแสจิต พลังงานรักไร้เงื่อนไขเข้ามาโปรดและกระแสจิตของทุกท่านคอยปกป้อง และทำให้ฟางได้สื่อสารผ่านออกมา ได้ตรงประเด็นที่สุด สารนี้เป็นของคุณนะคะ มาดูกันว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นใคร มาดูพลังงานตัวตนของทุกๆท่านนะคะ แปลกเหมือนกันเวลาจะสื่อสารเนี่ยเสียงเล็กเสียงน้อยเลย ขอให้ทุกท่านตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ขอดูพลังงานค่ะ Nine of Swords คนที่กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้า คนที่กำลังมีจิตวิญญาณที่หนักแน่นพร้อมที่จะเผชิญหน้า และก็พร้อมที่จะทรานส์ฟอร์มตัวเองด้วย แม่หมอมองเห็นถึงผีเสื้อ ที่เขาพร้อมที่จะเกิดใหม่ได้ทุกเมื่อ เติบโตไปอย่างเข้มแข็งเบิกบานและสวยงาม แปดเหรียญ คนที่กำลังถักทอร้อยเรียง จิตวิญญาณของตัวเองกลับเข้าไปภายใน กลับเข้าไปประสาน ความสุขสิ่งที่เป็นไปหรือกำลังจัดทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมาอยู่ พลังงานนะคะ สเต็งราศีสิงห์ได้ ธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมได้ เมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานดีจัง <laughs> พลังงานดีจัง เทน สิบเหรียญ เห็นไพ่ใบนี้ทีไรแม่หมอนึกถึง Tree of Life คือต้นไม้แห่งชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ และชีวิตคุณดำเนินมาถึงจุดที่ใช่ที่สุด จุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด จุดที่คุณพาตัวเองมาถึง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณผ่านกระบวนการมากมายมา เยอะมากๆอะ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมา ผ่านการเรียนรู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบใด เจอสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ จึงเรียก จึงค้นพบคำว่าสุขอะ ใน ในพลังงานใน ในคลิปนี้นะคะ แล้วมาดูกันต่อว่า อ่ะ คุณผ่านมาหมดแล้วนะ คุณผ่านมาหมดแล้ว ถ้ายังไม่ผ่านแปลว่าตอนนี้มันจบแล้ว เพราะสิบดาบ อุปสรรคปัญหาสิ่งที่คุณเจอความท้าทายไม่ว่าจะ ด้านใดก็ตาม คุณผ่านมันมาแล้ว คุณ เจอคำว่าเจ็บปวดที่สุดมาแล้วอะ และตอนนี้คุณกำลังได้อิสระ คุณเป็นอิสระ กำลังพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ จุดเนี้ยเรียกว่าความสุข คุณค้นพบแสงสว่างแล้วอะ พลังงานของคุณดีมากเลย พลังงานดีมากๆเลยนะ อ่า The Emperor The Emperor ขึ้นนะคะ อ๋อ ธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้ แล้วก็ คือมาเต็มมากๆเลยอะ Nine of Wands Queen of Pen มี มี มีใครให้มากกว่านี้ไหม พลังงานของคุณโดดเด่นมากๆเลย เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว เป็นคนที่ รู้แล้ว เหมือนคุณกำลังศึกษาหรือศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วสิ่งนี้ นำพาคุณไปสู่จุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิต คุณเรียนรู้แล้วว่า เหมือนไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมา ความเจ็บปวดทั้งหลาย ประสบการณ์ต่างๆ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มา มันทำให้คุณ ได้ไปอยู่ในจุดที่ มั่นคงและมั่งคั่ง ไม่ว่าจะกายภาพภายนอกจิตวิญญาณภายใน พลังงานล้นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเด่นๆเลยก็คือ ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์เด่นๆเลยนะคะ อืม คุณตอนนี้ มองว่า passion มาเต็มเลย passion ไฟมาเต็ม ไฟในการทำงาน ไฟในปรารถนา เหมือนคุณค้นพบแล้วด้วยว่าจิตวิญญาณภายในของคุณต้องการอะไร คุณผ่านการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ต่อสู้ ชีวิตมาแบบ หนักอะ ใช้คำว่าหนักพอสมควร ผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านการหย่าร้าง ผ่านการเลิกลา ผ่านการตกงาน ชีวิตตกอับ เพื่อนไม่คบ อ่า กัลยาณมิตรหักหลัง เหมือนผ่านมาแล้ว แล้วก็พาตัวเองมาสู่ในจุดที่ ไม่แล้ว ฉันจะสานต่อชีวิตฉันให้มีอิสระต่อพันธนาการทั้งปวง คุณกำลังหลุดพ้น แม่หมอสัมผัสได้ถึงคุณกำลังหลุดพ้นจากพันธนาการ จาก สิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ คุณกำลังจะ transform ตัวเองไปสู่ สิ่งใหม่ๆ มันมีความรู้สึกว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้นอีกระดับ ไปสู่มิติ ที่สูงขึ้น จิตใจจิตวิญญาณคุณนำพาตัวเองเป็นอิสระ คุณเข้าใจแล้วว่าคุณใช้ชีวิต ภายในโลกนี้ เพราะคุณต้องมาเรียนรู้ คุณทำความเข้าใจอ่ะ คุณเข้าใจไปยัน ลึกไปเลยอ่ะ ลึกไปเลยจิตวิญญาณ ถ่องแท้ไปเลยเกี่ยวกับจิตใจ จิตวิญญาณ การเป็นมนุษย์ การเกิดมาเรียนรู้การทำสมาธิ จนค้นพบว่าไม่ยึดไม่ถือ เท่ากับไม่หนัก อยู่กับปัจจุบันละทิ้งอดีต อยู่กับปัจจุบัน วางแผนอนาคตแต่ไม่ได้ไปกังวล คุณจัดการและวางแผนสิ่งนี้มาแล้ว เพื่อที่จะต่อยอดให้คุณไปเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าก่อนหน้านี้การเงินที่ติดขัด ภาระหนี้สินที่เป็นมา คุณ กำลังจะไปสู่จุดที่มั่นคงมั่งคั่งในชีวิต เหมือนคุณพบหนทาง สว่าง เหมือนคุณเจอแสงสว่าง รู้สึกถึงไพ่ไฮโดรแฟนต์ผู้ถือตะเกียง มาอารมณ์มาเลย อารมณ์มาเลย ฟีลมาแบบ พลังงานของคุณดีมากเลยนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรต่อ ถ้าพลังงานใช่พลังงานตรงอะไปดูกันต่อเลยนะ พลังงานดีมากๆค่ะ พลังงานดีมากๆ มองเห็นว่าคุณกำลังจะก้าวไปเป็นอีกตัวตนหนึ่ง จริงๆมันมีการ transform มันมีการเปลี่ยนแปลงก้าวไปข้างหน้าหรือบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ตัวตนใหม่ๆ คุณละทิ้งความ ความ ความปลอมอะบอกง่ายๆจะบอกว่าไง อัตตาอีโก้ คุณละทิ้งตัวตนเก่าๆของคุณแบบ ไม่เอาแล้ว ปล่อยแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ทุกข์แล้ว คนที่ทุกข์คือใคร ความสุขของเรา ใครรับผิดชอบ เราค่ะ เรารับผิดชอบ ซึ่งคุณเรียนรู้มาแล้ว พลังงานของคุณดีมากเลยนะ พลังงานของคุณดีมากๆ แล้วมาดูกันว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก หรือ เอามาดูว่าว่าไพ่อะอยากจะเล่าเรื่องอะไรต่อ จริงๆ คุณกำลังก้าวต่อไป คุณกำลังวางแผนที่จะเดินไปข้างหน้าอีก เพราะว่ามันมี คุณมองเห็นแล้ว มองเหมือนคุณอะ อ่านเกมชีวิตออก เหมือนคนที่อยู่เหนือดวงอะ เท่าที่ เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ คุณเรียนรู้แล้วว่าตอนเนี้ย โอเค เหมือนก่อนหน้านี้ไปถือเอาว่าตัวเองอาจจะ มารับรู้มาเรียนรู้เรื่องนี้จนจนกลายเป็น ไปหลงติดยึดติดแต่คุณละแล้ว แล้วคุณก็รู้แล้วว่า ไม่ฉันไม่ใช่แล้วสิ่งนี้มันมีจริงมันมีจริงแล้วเราสามารถดึงดูดเอามาใช้ได้เหมือนกฎแรงดึงดูดอะ แล้วคุณก็ขอด้วยนะอธิษฐานเท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ <laughs> พลังงานดีนะขอคนรักด้วย ความรักดีๆก็จะเข้ามา หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ โอกาส โอกาสที่คุณจะได้หลุดพ้นต่อพันธนาการเรื่องความรัก ตรงเนี้ยคุณก็จะได้รับมัน น่า แฮงแมน King of Wands พลังงานยังมานะคะ พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะ อ่า ขอขยายห้าถ้วยค่ะ โอเค The Death จบแล้วนะ จบสิ้นความกังวล ไพ่อยากจะมาบอกว่าหากคุณต้องการที่จะไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ ความรู้สึกเดิมๆที่เสียให้คุณละทิ้ง คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองเป็นคนใหม่ เปลี่ยนยังไงล่ะแม่หมอ เปลี่ยนตัวตนจากความรู้สึกตัวเอง เปลี่ยนตัวเองนี่แหละค่ะ เปลี่ยนได้ดีที่สุด มองมุมต่าง มองมุมกลับ มองว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น มองว่าทำไมคนรักคนนี้ถึงได้กระเทาะเราแรงจัง ทำไมเขาถึงได้ทิ้งขว้างเรา ทำไมเขาถึงมีคนอื่น ทำไมเขาถึงคบซ้อน ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเรา ทำไมเรามาเจอปัญหาชีวิตค่าใช้จ่าย ทำไมครอบครัวไม่เข้าใจ สิ่งที่จะทำให้คุณได้ออกมาจากบทบาทนี้ และไปเป็นตัวตนที่สิบเหรียญ หรือหนึ่งเหรียญที่กำลังขึ้นมา คือคุณต้องจบ จากความสัมพันธ์ toxic นี้ เพื่อที่คุณจะได้กลับมาหาตัวเอง สิ่งที่จักรวาล Higher Self ต้องการสื่อสารในไพ่วันนี้ของแม่หมอเลยก็คือ เมื่อคุณกลับมารักตัวเอง เมื่อคุณกลับมาใส่ใจความรู้สึกตัวเอง มาดูแลตัวเอง มามองเห็นค่าตัวเอง มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองทำ มองเห็นว่ารอยยิ้มของคนสดใสมากแค่ไหน หรือมองในมุมกลับกันว่าถ้าเป็นเขาแล้วเรานิสัยอย่างเงี้ย เขาจะยังรักเราไหม หรือเขาจะพูดกับเราแบบนี้ไหม ให้มองกลับกัน มองไปอีกฝ่าย มันเป็นกระบวนการทำงานภายในค่ะ แม่หมอเปิดไพ่เกี่ยวกับสายจิตวิญญาณ เหมือน เหมือนเจอเรื่องคู่มากกว่าคู่ Twin Flame เข้ามากระเทาะค่ะ เข้ามากระเทาะเราเพื่อให้เราได้เรียนรู้และมันมีช่องทางการงานที่โผล่ขึ้นมาเท่าที่เท่าที่แม่หมอสัมผัสได้ พอคุณได้กลับเข้ามาหาตัวเองแล้วคุณติดปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ความรักพอคุณบอกว่าไม่เอาแหละ คุณแป๊บเดียวอะ การเงินมันจะสะพัง การงานก็เข้ามาแล้วคุณอะจะไม่เอาอารมณ์ของคุณอะไปอยู่กับตรงนั้นแล้วคราวนี้คุณก็จะโฟกัส ไปที่ มองง่ายๆว่าโฟกัสวางแผนเป้าหมายไปแล้วโอ้ยฉันจะต้อง ใช้หนี้ก้อนนี้ให้หมดฉันจะต้อง มีรักที่ดีสิทำไม อารมณ์แบบนี้ energy แบบนี้ทุกคนกลับเข้ามาเพราะว่าเราไปดึงดูดเข้ามาเราปล่อยวางพอคุณปล่อยวางปุ๊บมันกลายเป็นว่าคุณได้เปลี่ยน สภาวะเปลี่ยนตัวตนไปเป็น ตัวตนใหม่ๆคนใหม่ มีร่างเดิม เปลี่ยนเลยเดทเลย เป็นราชินีเลยเป็นราชินีถือเหรียญเลย จบเลยแล้วมันจะสร้างความมั่นคงจักรวาลอยากบอกว่า ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว รอแค่รอคุณเปลี่ยนแปลงอารมณ์คุณเท่านั้นจักรวาลพร้อมแล้วที่จะให้โอกาส ที่คุณจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและความรักที่มั่นคงให้กับตัวตนคุณโดยการที่คุณละทิ้งอดีตปล่อยวางความเจ็บปวดที่คุณเจอ ออกมาให้เจอความ ความเป็นจริงอะ คุณมองให้เห็น เราเรียนรู้เรียนรู้จากด้านภายในเราไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครรู้หรอกว่าเราเรียน มันเป็นเรื่องที่ ใช่ไม่มีใครยอมรับใครหลายๆคนไม่เข้าใจเราก็ไม่เห็นต้องไปคาดหวัง ว่าใครจะเข้าใจเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราทำเรามีความสุขคนอื่นไม่เดือดร้อนเราไม่เดือดเดือดร้อนตัวเอง ก็คืออยากให้ น้อยๆหลักศีลห้า ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ได้ไปก้าวก่ายใคร และ ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองเนี่ย คุณทำเลย มันมีสิ่งมันมี passion อีกมันมี passion มันมีไฟปรารถนาอีกมันมีสิ่งที่คุณต้องการ ความต้องการของมนุษย์เราไม่มีที่สิ้นสุดแต่อยากให้คุณรู้ว่าจุดเป้าหมายของคุณคืออะไร คุณจะไปที่ไหน เมื่อกี้ที่เปิดมาเลยคุณ protect ที่การงานการเงินของคุณแล้วจักรวาลมาเน้นย้ำว่าถ้าคุณละทิ้งโอกาสที่คุณจะสร้างความมั่นคงและรักดีๆไม่ว่าจากคนเดิมแต่เขาอาจจะเปลี่ยน energy แล้วก็สภาวะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะภายในของคุณเต็มแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องที่มันดึงดูดเข้ามา ไม่ใช่ว่าไม่ให้คุณโฟกัสแต่เรา balance ปรับสมดุลความเป็นคู่ให้ได้ ปรับสมดุลให้ได้กับการใช้ชีวิต พูดเหมือนดูง่ายแต่เชื่อว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอเขาแม่หมอพูดนะ เชื่อว่าคุณเข้าใจ เดี๋ยวมาขอ ก็ยังอยากเปิดอีก มาขอไพ่อีกสำรับในการ อ่ะ บอกอะไรเพิ่มเติม กับสภาวะอารมณ์ที่คุณเจอในตอนนี้ คุณเปลี่ยนแปลงแล้ว แน่นอน คุณโปรเทคแล้ว กับ อนาคตของคุณ คุณอยากให้อนาคตคุณไปแบบไหนล่ะ ไปสู่จุดที่มีความมั่นคง ขยันทำงานเพื่ออะไร แน่นอนคุณจะต้องมีความสุข เพื่อความสุข เพื่อสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ใช่ว่าการมีเงินแล้ว ไม่ใช่สายจิตวิญญาณ การ มีเงินแล้วมัน มันแบบไปยึดไปติด ก็ถ้าเงินมันทำให้คุณมีความสุขแล้วทำไมคุณมีไม่ได้ ถ้าเงินมันยังเป็นปัจจัยที่คุณจะต้องใช้ซื้อยาซื้อข้าวจ่ายค่าเทอมลูก จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อแลกมาด้วยความสะดวกสบาย มองให้เห็นคุณค่าของเงินค่ะ แล้วสิ่งเหล่านั้นอ่ะจะเข้ามา ทำไมแม่หมอพูดง่าย เพราะแม่หมอผ่านมา เพิ่งผ่านมาเลย ไปเรียนรู้มา อาที่จริงแม่หมอสวดบทพระคาถาด้วย ช่วยแล้วก็กระเทาะกรรม พยายาม อ่ากระเทาะ ปอกเปลือกของตัวเอง ทีละเปลือก เราไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะผ่าน ชาติภพมากี่ชาติแล้ว ถ้า ถ้าคนที่เข้าใจนะ ถ้าใครไม่โอเคกับสิ่งที่แม่หมอกำลังพูดอยู่ก็กดข้ามคลิปไปได้เลย แม่หมอหมายถึงว่าพอเราอ่ะผ่านมาอยู่ในจุดเนี้ย จักรวาลอ่ะจะส่งบทเรียนมาให้เราเยอะมาก เพราะว่าเร่งกระบวนการกระเทาะกรรม จะส่งบาดแผลเก่าๆ จะส่งบทเรียน จะส่งกรรมเก่าๆเนี่ย มาให้เรา แมทริกเนี่ย วนมาให้เรา เราจะออกมาได้ยังไงล่ะ เราเรียนรู้แล้ว อ๋อ มันไม่จริง มันไม่จริง เราจะออกมาได้ยังไง ทำความเข้าใจ กาวดิ้งเด็กน้อย ขอพลังงานจักรวาล มันจะมี ที่ที่แม่หมอทำนะ ทำสมาธิ ดื่มน้ำเกลือ ใช้พลังน้ำในการอาบน้ำ โดยการชำระล้าง ขอไฟแสงสีม่วง เปลวไฟสีม่วงในการชำระล้างพลังงานลบ พลังงานตกค้าง ทำแบบนี้ทุกวัน และแผ่เมตตา สวดมนต์แผ่เมตตาทุกวัน ขออโหสิกรรมทุกวัน ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวแล้วจะหาย และแม่หมอเสริมพระคาถาเงินล้านไปด้วย ใช่ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นอะไรที่แป๊บเดียวจริงๆค่ะ กระทันหันไม่เกินสามวัน จริงๆ มันอยู่ที่จิตศรัทธาของเราด้วย ไม่ได้บอกให้งมงาย แต่มันช่วยให้เราอะเดินทางทางสายจิตวิญญาณได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ทางเปิด พอทางเปิดเราสบายใจเราโล่งปุ๊บ คราวนี้เราทำอะไรอะมันไม่ติดขัด มันจะเจอทางออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปทางนี้สิ ไปทางนี้สิ สัญญาณ สายสัญญาณจะเข้ามาเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมแม่หมอถึงเข้ามาพูดสิ่งนี้ แต่นี่คือสิ่งที่แม่หมอกระทำเองและเห็นผลลัพธ์เอง แล้วมาดูกันว่า <laughs> ไปไกลเลยแล้วมาดูกันว่าเนี่ย จักรวาลจะสื่อสารอะไรผ่านไพ่สำรับนี้อีก เพื่อเป็นกำลังใจหรือทิ้งท้ายคลิปคลิปนี้ของพลังงานที่จะไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตครั้งนี้มาดูกันค่ะ คิง คิงถือเหรียญ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม ความมั่นคงมั่งคั่งกำลังมาถึงคุณแล้ว มันมีหลายทางอะ มันมีหลายทางที่จะนำพาคุณได้ปลดล็อก การที่พูดขอบคุณทุกวันไม่ใช่ไม่ดี ดี แต่คุณจะต้องรู้สึกเข้าถึงให้ได้ จริงๆอะ คุณจะต้องแบบ ดอกเตอร์โจพูดไว้คือเป๊ะมาก เป็นศาสตร์ที่เป๊ะมาก แม่หมออาจจะสื่อสารได้ไม่ละเอียด และอาจจะข้ามไปบ้าง เพราะว่ามันเป็นความรู้สึก มันเป็น มันเป็นไอที่ออกมาจากลำคอ มันเป็นกระแสจิตที่อยากที่จะพูดอ่ะ มัน มัน มันไปเอง มันไหลไปเอง เหมือนโฟอะค่ะ พูดไปเลย แล้วยิ้มด้วยนะ พลังงานคุณดีมาก ขอบคุณจริงๆ คุณจะไปสู่ในจุดที่มั่นคง และไม่ว่าอะไรก็จะไม่สามารถมากระทบคุณได้ ขอให้คุณหนักแน่น ขอให้คุณเห็นคุณค่า อย่าท้อ คุณจะไปเป็นเดอะซันนะ อ่ะ จริงๆ แล้วคือไพ่ใต้สำรับก็ยังเป็นสอง เมื่อคุณก้าวออกมาเผชิญสู่ความท้าทาย ใหม่ๆ มองว่าคุณจะได้เจอหนทางช่องทางการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น หรือคุณจะเจอ passion คุณจะเจอสิ่งที่จะพาให้คุณไปเจอความอุดมสมบูรณ์ คุณกำลังเจอจุดที่จะพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และจุดที่จะพาคุณไปเจอ มันมันมองถึงความเป็นคู่มันมองความเป็นคู่ ให้คุณมองให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมี มองให้เห็นว่าตอนนี้คุณมีอะไร คุณมีโทรศัพท์มือถือนะ ที่คุณจ่ายค่าเน็ตไปมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เน็ตสิ่งนี้มาเพื่อให้คุณได้มาเรียนรู้ มาฟัง YouTube มาศึกษาเล่าเรียน ประสบการณ์ ช่องทางฟรีๆมีมากนะคะ ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ มองเห็นว่าคุณอะกำลังมองหาโอกาสที่จะพาให้คุณอะปลดล็อก และจักรวาลอยากจะบอกว่าคุณจะไปสู่ในจุดที่อุดมสมบูรณ์ The Sun อะความหมายของไพ่ The Sun อะคุณจะไปอยู่ในจุดที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ แล้วมีความสุข อิสระ แล้วไปได้อีก ไปได้ไกล ไม่ตัน ไม่ตัน เพราะอะไรรู้ไหม คุณไม่หยุดอยู่กับที่ คุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปตลอด เพียงคุณปล่อยวางอะ อย่าไปท้อซะก่อน ลูกท้อมันมีไว้ให้ลิงถือค่ะ <laughs> พลังงานดีมากๆนะ และก็สู้ไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันกับฟางนะคะ เติบโตไปด้วยกันกับแม่หมอ จะทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมทุกวัน จะมาช่วยปลดล็อกและคลายพลังงาน energy หรือสิ่งที่มันคาใจ เชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครหลายคน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ทั้งผู้ชมที่อยู่อยู่แล้วและคนที่เข้ามาติดตามใหม่ ยินดีที่ได้พบกันค่ะ แล้วก็มีความสุขเติบโตไปด้วยกันนะคะ จิตวิญญาณไม่ได้ทำให้เรายากจนค่ะ จิตวิญญาณกำลังทำให้เราไปสู่จุดที่มีความสุขที่สุดในชีวิต เชื่อเถอะว่าคุณจะขอบคุณตัวเอง สวัสดีค่ะ สายจิตวิญญาณ